เลขหนึ่ง ดาวอาทิตย์ เป็นราชาแห่งจักรวาล เป็นครุฑ สร้างจากราชสีห์หกตัว เป็นดาวบาปพระเคราะห์ อยู่ใกล้ก็ร้อน อยู่ไกลก็หนาว ธาตุไฟ ต้นธาตุ รูปร่าง รูปร่างสันทัดเล็ก ผิวเนื้อดำแดง ใบหน้ามนกลม รูปไข่ ทิศ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศอีสาน สี สีแดง รส รสเผ็ด ร้อน เพศ เพศชาย จิตใจ จิตใจห้าวหาญ นิสัยโอบอ้อมอารีรักพวกรักพ้อง อาชีพ ข้าราชการ ราชา นายก ผู้นำ ผู้มีอำนาจ สถานที่ พระราชวัง สถานที่ราชการที่มีตราครุฑ สถานที่สว่างสว่าง อวัยวะ ดวงตา หัวใจ โรค เกี่ยวกับดวงตา หัวใจ กระดูกสันหลัง บั้นเอว อัญมณี โกเมน พลอยแดง แร่ ทองคำ พระปางประจำวัน พระปรางถวายเนตร บทสวดประจำวัน อาทิตย์ ให้สวด อาวิชสุนุสสานุติ บทนี้ชื่อ นารายณ์แปลงรูป ประจำอยู่ที่ทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จบสำหรับเลขที่หนึ่งวันอาทิตย์ เลขสอง ดาวจันทร์ เป็นราชินีแห่งจักรวาล สร้างขึ้นจากนางฟ้าสิบห้าตน เป็นดาวศุภเคราะห์ ธาตุ ต้นธาตุดิน ดินล้วน ดินอุดมสมบูรณ์ รูปร่าง สูง ผอมเพรียว ผิวขาวเหลือง ใบหน้าเรียวยาว ทิศ ทิศตะวันออก บูรพาทิศ สี สีเหลือง สีขาว สีไข่ไก่ รส รสเค็ม เพศ เพศหญิง จิตใจ มีจริต ใจอ่อน อารมณ์อ่อนไหว ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนเรียบๆง่ายๆ นุ่มนวลชวนฝัน อาชีพ นางพยาบาล เด็กเสิร์ฟ แอร์โฮสเตส สถานที่ สถานที่ให้บริการต่างๆ ร้านอาหาร โรงแรม โรงผลิตน้ำดื่ม ที่สวยๆงามๆ ที่ตามธรรมชาติ ที่ขายน้ำชากาแฟ อวัยวะ ต่อมไร้ท่อ น้ำเหลือง โรค โรคเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อ ภูมิแพ้ น้ำเหลืองเสีย ตำหนิไฝฝ้า อัญมณี เพชร ไข่มุก บุษราคัม หยกขาว แร่ แร่เงิน พระประจำวัน พระปางห้ามญาติ บทสวดประจำวันจันทร์ ให้สวด อิระชา คะตะระสา บทนี้ชื่อ กระทู้เจ็ดแบก ประจำวันจันทร์ อยู่ทิศบูรพาทิศ ทิศตะวันออก เลขสอง วันจันทร์ เลขสาม วันอังคาร เป็นเทพเจ้าแห่งพายุและสงคราม สร้างขึ้นจากมหิงสาหรือกระบือแปดตัว เป็นดาวบาปพระเคราะห์ ธาตุ ต้นธาตุลม ลมพายุ รูปร่าง รูปร่างสูงกำยำล่ำสัน ผิวคล้ำดำแดง ทิศ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ อาคเนย์ทิศ สี สีชมพู ชมพูแห่งพายุ รส รสขม เพศ เพศชาย จิตใจ นิสัย กล้าแข็งขยัน มุทะลุดุดัน ฉลาดแต่ไม่ชอบคิด อาชีพ ทหาร ตำรวจ นักรบ นักกีฬา วิศวกร ช่างโยธา หมอผ่าตัด ช่างตัดผม หรือผู้มีใช้ ผู้ที่มีอาชีพใช้ของมีคม ประกอบอาชีพ สถานที่ สถานที่ก่อสร้าง โรงฝึกมวย ทางสามแพร่ง อวัยวะ กล้ามเนื้อ โรค โรคที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อย กระดูกเป็นท่อนๆ อัญมณี ทับทิม แร่ แร่เหล็ก พระประจำวัน พระปางไสยญาติ พระนอน บทสวดประจำวันอังคาร ให้สวด ติหังจะโตโรทินัง บทนี้ชื่อว่าฝนแสนห่า ประจำอยู่ทิศอาคเนย์ทิศ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ จบเลขสาม วันอังคาร เลขสี่ ดาวพุธ เป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสาร สัญญา การค้าการขายการพาณิชย์ สร้างขึ้นจากช้าง สิบเจ็ด เชือก เป็นดาวศุภเคราะห์ ธาตุ ธาตุน้ำปลายธาตุ น้ำทะเล รูปร่าง รูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาวอมชมพูอมแดง เช่นชาวต่างชาติ ฝรั่ง ทิศ ทิศใต้ ทักษิณทิศ สี สีเขียว รส ชอบกินเส้น บางตำราบอก ชอบรสกลมกล่อม รสชาติพอดีพอดี เพศ เพศหญิง จิตใจ จิตใจรวนเร นิสัยมีปฏิภาณไหวพริบดี น่ารัก ขี้เล่น ช่างเจรจา วาจาไพเราะอ่อนหวาน ประสานงานได้ดี ไม่ได้ไม่เป็นไร อาชีพ งานด้านเอกสาร การพูดการจาการประชาสัมพันธ์ บัญชี งานด้านการค้าการขาย สถานที่ สำนักงานบัญชี สถานีวิทยุ สถานีโทรทัศน์ ไปรษณีย์ ร้านอินเทอร์เน็ต อวัยวะ ระบบประสาท ทั้งหมด โรค เกี่ยวกับระบบประสาททั้งหมด ชาปลายมือปลายเท้า ประสาทหู ประสาทตา อัญมณี มรกต หยกเขียว แร่ ปรปลอด นาค พระประจำวัน พระปางอุ้มบาท บทสวดประจำวัน พุธ ให้สวด ปิสัมระโล ปุสัตทุพุทธ บทนี้ชื่อ นารายณ์เกลื่อนสมุทร ประจำอยู่ทิศ ทักษิณทิศ ทิศใต้ จบเลขสี่ ดาวพุธ เลขห้า ดาวพฤหัสบดี เป็นเทพแห่งครู ผู้มีความรู้มาก ผู้มีปัญญามาก ผู้ให้ความรู้ สร้างขึ้นจากฤาษีสิบเก้าตน เป็นดาวศุภเคราะห์ ธาตุ ธาตุดินปลายธาตุ ดินแข็ง รูปร่าง รูปร่างท้วมๆ ไม่เตี้ย ไม่สูง ผิวค่อนข้างขาว หรือดำแดงออกขาว ทิศ ทิศตะวันตก ประจิมทิศ สี สีส้ม สีแสด รส รสหวาน เพศ เพศหญิง จิตใจ นิสัยเป็นคนมีเหตุมีผล เชื่อมั่นในตนเอง ดื้อ ไม่เชื่อใครง่ายๆ ชอบสอน ชอบให้ความรู้ อาชีพ ครู อาจารย์ นักพูด นักสอน สอน นักสอนศาสนา สถานที่ โรงเรียน มหาวิทยาลัย สถานศึกษา วัด หอไตร หอสมุด ห้องสมุด สถานที่ทางศาสนา อวัยวะ สมอง กระเพาะอาหาร ลำไส้ โรค โรคเกี่ยวกับระบบสมอง โรคเกี่ยวกับความเครียด ระบบทางเดินอาหาร อัญมณี แก้วไพฑูรย์ แร่ สังกะสี พระประจำวัน พระปางสมาธิ บทสวดประจำวันพฤหัส ให้สวด พระสัมสัมวิสะเทพะ บทนี้ชื่อ นาลายขว้างจักร ตรึงไตรภพ ประจำอยู่ทิศ ประจิมทิศ ทิศตะวันตก จบเลขห้า ดาวพฤหัส เลขหก วันศุกร์ เป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะ หรือกามารมณ์ เป็นดาวที่สวยที่สุด สร้างขึ้นจากโคหรือวัว ยี่สิบเอ็ด ตัว เป็นดาวศุภเคราะห์ ธาตุ ธาตุน้ำ ลักษณะเป็นหยดน้ำ ลักษณะเป็นน้ำฝน รูปร่าง รูปร่างสูงใหญ่ท้วมๆผิวขาว หน้าแป้น หัวเล็กเท้าเล็ก ทิศ ทิศเหนือ อุดรทิศ สี สีฟ้า รส รสสุขุม บางตำราบอกว่าเป็นรสฝาด เพศ เพศหญิง จิตใจ นิสัย โอบอ้อมอารี ใจบุญ แต่จุกจิก จู้จี้ ขี้บ่น ขี้น้อยใจ ชอบความสะอาด เรียบร้อย เนียบ โรแมนติก ชอบศิลปะและความสวยความงาม ไม่ได้ ไม่เป็นไร หรือไม่เอาก็ได้ อาชีพ เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับศิลปะ การบันเทิง นักร้อง นักแสดง งานศิลปะ ศิลปิน สถานที่ งานแสดงศิลปะ สถานที่บันเทิง โรงละคร มหาวิทยาลัยศิลปากร ร้านฟังเพลง คาราโอเกะ สถานที่เสริมสวย อวัยวะ เครื่องเพศ อุปกรณ์ ตุ๊กตา เสื้อผ้า แฟชั่น รูป กรอบรูป น้ำหอม โรค โรคที่เกี่ยวกับเครื่องเพศทั้งหมด อัญมณี ไพลิน สีฟ้า แร่ ทองแดง พระประจำวัน พระปางลำพึง บทสวดประจำวันศุกร์ ให้สวดว่า วาโทโนอะมะมะวา บทนี้ชื่อ ตวาดฟ้า ป่าหิมพานต์ ประจำอยู่ทิศ อุดรทิศ ทิศเหนือ จบเลขหก วันศุกร์ ดาวศุกร์ เลขเจ็ด ดาวเสาร์ เป็นเทพเจ้าแห่งโทษทุกข์ สร้างขึ้นจากพยัคฆราชหรือเสือสิบตัว เป็นดาวบาปเคราะห์ ธาตุ ธาตุไฟปลายธาตุ ไฟถ่าน ไฟสุมขอน ไฟในใจ ไฟสุมทรวง รูปร่าง รูปร่างสูงโปร่ง ผิวเนื้อดำแดง หน้างุ้มงุ้ม หน้าออกกระดูกกระดูก ผมหยิก หยักโศก ขาโก่งนิดหน่อย ข้อกระดูกใหญ่ มีแผลเป็น ทิศ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ หรือหรดีทิศ สี สีม่วง บางตำราบอกว่าเป็นสีดำ รส รสเปรี้ยว เพศ เพศชาย จิตใจนิสัย ใจแข็ง ย้ำคิดย้ำทำ จำฝังใจ เจ้าคิดเจ้าแค้น ลังเล ไม่กล้าตัดสินใจ เก็บไว้ในใจ อาชีพ นักสังคมสงเคราะห์ จิตอาสา นักจิตวิทยา เกษตรกร หมอสมุนไพร สถานที่ เตาเผาขยะ ร้านขายของเก่า โรงพยาบาล เมรุเผาศพ สถานที่ทำการเกษตร อวัยวะ ข้อต่อกระดูก กระดูกเป็นข้อข้อ ข้อมือข้อเท้า โรค โรคเกี่ยวกับไขข้อ ข้อกระดูก อัญมณี อเมทิสสีม่วง แร่ แร่ตะกั่ว พระประจำวัน พระปางนาคปก บทสวดประจำวันเสาร์ ให้สวด โสมานะกะรีถาโท บทนี้ชื่อ นารายณ์ถอดจักร ประจำอยู่ทิศ หรดีทิศ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ จบเลขเจ็ด ดาวเสาร์ เลขแปด ดาวราหู เป็นวันพุธกลางคืน ด้านบนเป็นคน ด้านล่างเป็นงู เป็นเทพเจ้าแห่งการมัวเมา ลุ่มหลง สร้างขึ้นจากหัวผีขโมด สิบสองหัวหัว เป็นดาวบาปพระเคราะห์ ธาตุ ธาตุลม ลักษณะเป็นลมเย็นๆ ลมเอื่อยๆ รูปร่าง รูปร่างโครงร่างใหญ่ เสียงดัง เดินนักเลง เดินกลางๆ หัวโต ทิศ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พายัพทิศ สี สีควันบุหรี่ สีเมฆหมอก สีเทาดำ รส รสเบื่อเมา เพศ เพศชาย จิตใจ นิสัย ขี้โมโห อารมณ์รุนแรง กล้าได้กล้าเสีย สายเปย์ แนวป๋า อาชีพ ขายหวย ปล่อยเงินกู้ เจ้าของโรงอาบอาบอบนวด อาชีพสีเทาๆทั้งหลาย เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง สถานที่ บ่อนการพนัน โรงน้ำชา โรงยาฝิ่น โรงเหล้า โรค โรคมะเร็ง อัญมณี นิลสีดำ แร่ แร่ดีบุก พระประจำวัน พระปางป่าเลไล บทสวดประจำวันพุธกลางคืน ให้สวด คะพุทธปัน ทูธรรมวะคะ บทนี้ชื่อ นารายณ์พลิกแผ่นดิน ประจำอยู่ทิศ พายัพทิศ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จบเลขแปด ดาวราหู เลขเก้า ดาวพระเกตุ ทายอย่างรู้ ทายอายุยืน ทายเกต สร้างขึ้นจากพญานาคทั้งเก้าตน หรือพระพฤหัสขว้างจักรไปตัดพระราหูขาดครึ่งเป็นสองท่อน ท่อนล่างลอยหายไป เป็นดาวพระเกตุ เป็นทั้งดาวศุภเคราะห์และดาวบาปเคราะห์ ดีก็ได้ ร้ายก็ได้ วุ่นวุ่นวายวาย ถ้าเกิดว่ามีเลขเก้าเยอะๆ ธาตุเป็นวิญญาณธาตุ จบเลขเก้า ดาวพระเกตุเลขศูนย์ ดาวมฤตยู ทายอาเพศ ทายเทคโนโลยี ทายมฤตยู ไม่มีตำนานสร้างขึ้น เป็นดาวพระเคราะห์ ธาตุเป็นสุญญากาศธาตุ สิ้นสุด สูญเสีย ตาย การเกิดใหม่ จบเลขศูนย์ ดาวมฤตยู